สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Jiaranai อีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะมา เรียกว่าประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมแจกรางวัลนะครับ เพราะว่าช่อง YouTube ของเรานะครับ เดินทางมาถึงครบ 1,000 Subscriber แล้วนะครับผม จริงๆตอน 500 Subscribe ผมเคยมี plan ไว้ว่าจะแจกรางวัลเหมือนกัน แต่ว่าผมแบบว่าโพสต์อันนั้นอะมันเหมือนเป็นโพสต์ลงใน YouTube ลงไปแล้วอะผมโพสต์ไปแล้วเหมือนไม่มีใครเห็นสักเท่าไหร่อะแบบว่าไม่มีใครแบบว่าแบบ response กับโพสต์นั้นของผมเท่าไหร่ มันก็เลยแบบว่าเงียบแล้วก็จางหายไปอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ได้แจกตอนนั้นด้วย เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมารวบยอดนะครับ เป็นแจกเป็น2รางวัลเลย ก็คือผมจะแจกเป็นสำหรับปลาหางนกยูง1รางวัล แล้วก็เป็นปลา medaka แล้วก็อาจจะมีอาหารที่เป็นสปอนเซอร์ของช่องของผมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเรื่องจะมีแจกรางวัลสัก รวมๆแล้วก็น่าจะสัก2รางวัล ก็คือเป็นปลาหางนกยูง1ปลา medaka 1ซึ่งแต่ละอันผมก็จะแถมอาหารไปให้ทดลองใช้ด้วย เพราะว่าอาหารตัวนี้ก็ใช้ได้กับปลาเล็กทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น2รางวัลนี้โดยกติกาในการแจกรางวัลนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ให้ทุกคนก็เข้าไปใน LINE Open Chat ของผมนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอพรึบเอาไว้ว่าว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนกดซับช่องของผมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปใน LINE Open Chat ผมจะตั้งโน้ตอันนึงเอาไว้ให้ทุกคนเข้าไปโพสต์หลักฐานว่าทุกคนซับช่องผมอยู่ ท่านี้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มอีกทีนึงว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในลำดับถัดไป แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาประกาศในหน้าทั้งใน LINE Open Chat แล้วก็ในหน้าของ YouTube ของผมด้วยว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับผม โอเค ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกคนเข้าไปจอยในกลุ่ม LINE Open Chat ของผมด้วย ในนั้นก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องปลา อันนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าก็จะมีพูดคุยเรื่องปลา คือทุกคนก็สามารถเข้าไปคุยเล่นกันได้ พูดคุยนอกเรื่องได้ แต่ว่าขอให้แบบว่าทุกคนพูดคุยกันด้วยการให้เกียรติกัน แล้วก็เรื่องคำหยาบเรื่องอะไรต่างๆที่เรามองว่าไม่เหมาะสมก็อาจจะมีหลุดมาได้บ้าง แต่ว่าขอให้แบบว่าใช้แต่พองามนะครับผม แล้วก็ ในนั้นก็สามารถลงซื้อขายกันได้ ปกติครับ ก็ มาแชร์มาช่วยกันพัฒนาวงการปลากันไป ก็ห้องผมตอนนี้ก็ยังเป็นห้องเล็กๆอยู่ ก็ยังแค่100กว่าคน ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆก็จะเข้าไปสร้างสีสันอะไรอย่างนี้ในห้องของผมได้ นะครับผม ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ ผมก็จะสร้างโน้ตแล้วก็ สรุปนะครับ ก็คือผมสร้างโน้ตพี่ๆก็เอา รูป หน้าที่พี่แคปไว้แล้วว่าเป็นหลักฐานว่าพี่ซับช่องผมนะครับ พี่ๆก็เอาไปลงในใต้คอมเมนต์ของโน้ตใน LINE Open Chat นั้น นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาแจ้งอัปเดตข่าวสารคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ เวลาผมมีอะไรผมก็มักจะอัปเดตในนั้น ก่อนครับผมก็ใครอยาก แล้วก็ใคร request คลิปอะไรไว้แล้วยังไม่ได้ก็ทวงได้ แล้วก็ ไปทวงใน คลิป ไปทวงคลิปใน LINE Open Chat นั้นก็ได้เช่นเดียวกัน ผมจะต้องคอยเช็คดูความเรียบร้อยอยู่ตลอดอยู่แล้ว ในนั้นผมก็อาจจะเห็นได้ไวกว่า ครับผมก็ นี่ก็ขอบคุณ มากๆนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามกันจนครบ 1,000 คนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดดู อีกสักระยะหนึ่งผมคิดว่า สัก 2-3 เดือนน่าจะได้ ช่องของเราน่าจะเริ่มเปิด Membership แล้วพี่ๆก็ มาสนับสนุนผมกันได้นะครับ หรือว่า ยังไงก็ จริงๆก็มาช่วยอุดหนุนปลากัน เท่านี้ผมก็ดีใจมากแล้ว เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนบอกว่ามาจากช่อง YouTube อะไรเงี้ย ผมก็จะมีลดแล้วมีแถมไปให้ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ